ลูกเขยมังกรบทที่ 845 การยับยั้งของหลี่จื่อเยว และในขณะที่พวกเขากำลังสนทนากันอยู่นั้น ชายคนนั้นก็ดันหันไปเห็นชิงจือเข้าพอดี เขาจึงหันไปถามเฉินเฟิงทันที ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนของคุณ หรือว่า เฉินเฟิงมองตามทิศที่เขามองไปก็เห็นว่าเป็นชิงจือส่วนเยว่เอ๋อนั่งอยู่ข้างหลังเขาจึงมองไม่เห็น เฉินเฟิงถามกลับคุณคิดจะทำอะไร ชายคนนั้นจึงยิ้มออกมา ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาไม่เลวนี่ ถ้าหากคุณยอมให้เธอไปนอนกับคุณชายหลัวสักคืนหนึ่ง บางทีหากคุณชายหลัวมีความสุขอาจยอมปล่อยคุณไปก็ได้ เฉินเฟิงถึงกับพึมพำอยู่ในใจ เจ้าหมอนี่มันบ้าตัณหาชัดๆถึงได้กล้าชี้เป้าไปยังตัวชิงจือแบบนี้ เฉินเฟิงไม่ตอบกลับใดๆส่วนทางด้านคุณชายหลัวดูเหมือนว่าจะติดต่อหาคนอื่นไปแล้ว ซึ่งดูจากสีหน้าของเขาแล้วคงจะมีการจัดการหมดแล้ว และอีกไม่นานก็คงจะมีคนมาจับตัวเฉินเฟิง ชายคนนั้นพูดจาโน้มน้าวอีกครั้ง ถ้าหากตอนนี้คุณยังไม่คิดให้ดี รอให้คนมาแล้วต่อให้คุณอยากจะพูดก็ไม่มีโอกาสแล้วนะ เฉินเฟิงรู้สึกว่าความตื่นเต้นได้สิ้นสุดลงตรงนี้แล้ว เขาเลยเตรียมจะโทรไปยังคนที่เขารู้จัก ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเขาถูกไล่ตามที่นี่ ตัวเขาก็จะยิ่งเจอปัญหายุ่งยากมากขึ้นไปอีก แต่ในขณะที่เขาเตรียมจะโทรเรียกคนมา คุณชายหลัวคนนั้นเหมือนจะสังเกตเห็นคนที่อยู่ในรถของเฉินเฟิง และจากนั้นสีหน้าของเขาก็กลายเป็นหวาดกลัวขึ้นมาทันที เฉินเฟิงที่เห็นแบบนั้นก็หยุดความคิดของตัวเองทันที คุณชายหลัวเดินตรงไปยังรถของเฉินเฟิง และหญิงสาวคนสวยที่มากับเขาก็เข้าไปถามว่าเขาต้องการจะทำอะไร แต่เธอกลับถูกเขาผลักออกมาหญิงสาวกรีดร้องคร่ำครวญออกมาอีกครั้ง แต่ว่าคุณชายหลัวก็ไม่ได้สนใจเธอ พลางมุ่งหน้าไปยังรถของเฉินเฟิงที่จอดอยู่ เมื่อเขาเดินไปถึงหน้ารถก็พยายามมองดูอย่างถี่ถ้วนก่อนจะอุทานออกมาด้วยตกใจ เป็นเธอได้ยังไง คุณชายหลัวหันไปมองเฉินเฟิงด้วยความสับสนก่อนจะถาม หลี่จือเยวมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทำไมเธอถึงมาอยู่บนรถของแกได้แกลักพาตัวเธอมางั้นหรอ เฉินเฟิงเองก็ตกใจไม่น้อยเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พอจะเดาได้ว่าหลี่จือเยวคนนั้นน่าจะหมายถึงเยวเอ๋อ แต่ทำไมคุณชายหลัวคนนี้พอเห็นเยวเอ๋อแล้วต้องกลัวด้วย ยังไม่ทันรอคำตอบจากเฉินเฟิงคุณชายหลัวก็เดินไปข้างรถของเฉินเฟิง เขาหยุดแล้วมองดูสภาพของตัวเองผ่านกระจกรถพร้อมกับจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ก่อนจะเปิดประตูหลังออกอย่างระมัดระวัง ทางด้านหลี่จือเยวที่เป็นเพราะอารมณ์กำลังย่ำแย่ ดังนั้นสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอเพียงแค่หันไปดูเพียงครู่เดียวก็ไม่ได้สนใจอีก แต่จู่ๆตอนนี้กลับมีคนมาเปิดประตูข้างๆที่เธอกำลังนั่งอยู่จึงทำให้เธอตกใจไม่น้อย คุณหนูหลี่สวัสดีครับดีใจที่ได้เจอคุณที่นี่ คุณชายหลัวพูดกับหลี่จือเยวด้วยรอยยิ้มจางๆ เมื่อเห็นว่าเป็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง หลี่จือเยวจึงขยับถอยหลังไปโดยสัญชาตญาณ ก่อนจะถามอีกฝ่าย คุณเป็นใคร ฉันรู้จักคุณด้วยงั้นหรอ คุณหนูหลี่อาจจะไม่รู้จักผมหรอก แต่ในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของคุณหนู ผมเคยไปร่วมแสดงคำอวยพรแก่คุณหนู ดังนั้นทุกวันนี้ก็เลยยังจำได้ เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณหนูเข้าเลยแวะเข้ามาทักทาย เขาพูดออกมาด้วยความเกรงใจอย่างมาก ซึ่งแตกต่างกับท่าทีที่เขาแสดงต่อเฉินเฟิงโดยสิ้นเชิง แต่ว่าหลี่จือเยวกลับไม่ได้มีอารมณ์จะมาพูดคุยกับเขา จึงได้เพียงตอบกลับตามมารยาทเท่านั้น ขอโทษนะคะคุณช่วยปิดประตูหน่อยได้ไหมฉันไม่อยากให้ใครเห็นว่าฉันอยู่ที่นี่ คุณชายหลัวได้เพียงตอบกลับด้วยความเคารพเท่านั้น ได้ครับคุณหนูหลี่ เฉินเฟิงและชายที่ยืนอยู่ข้างเขายืนดูฉากละครนั้นอย่างคาดไม่ถึง ผู้หญิงคนนั้นคือใคร คุณดูไม่ออกงั้นหรอ คุณชายหลัวคนนั้นก็พูดออกมาแล้วไม่ใช่หรือไง เฉินเฟิงตอบกลับอย่างล้อเลียน ผมรู้ว่าคุณชายหลัวพูดแล้วแต่ว่า คุณชายหลัวที่หลังจากปิดประตูลงก็เดินมาตรงหน้าของเฉินเฟิงพวกเขาสองคน เขาพูดพร้อมกับจ้องเฉินเฟิง คุณมีความสัมพันธ์อะไรกับคุณหนูหลี่ เฉินเฟิงที่เห็นท่าทีของเขาเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนก็ตอบกลับอย่างเรียบง่าย ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่เพื่อนกันก็เท่านั้น คุณเป็นเพื่อนกับคุณหนูหลี่อย่างคุณเนี่ยนะ ทำไมหรือว่าคุณจะลองไปเชิญเธอลงมาพูดล่ะ เฉินเฟิงพูดแนะ แต่คุณชายหลัวกลับสะบัดมือ ไม่ต้องผมเชื่อแล้ว เฉินเฟิงจึงถามอีกครั้ง ถ้างั้นพวกเราไปได้หรือยัง คงจะไม่มีใครมาจับผมแล้วสินะ คุณชายหลัวพูดอย่างนอบน้อม ใช่ในเมื่อเป็นรถของคุณหนูหลี่แน่นอนว่าจะทำอะไรก็ได้ เมื่อสักครู่นี้เป็นแค่การหยอกล้อกันทั้งนั้น จะมีคนมาจับพวกคุณได้ยังไงกัน555แล้วที่ผมต่อยคุณไปหนึ่งทีนั่นล่ะ จะให้ผมชดใช้ด้วยหรือเปล่าผมคงจะไม่มีเงินมากพอคงต้องล้มละลายซะแล้ว แต่คุณชายหลัวกลับตอบอย่างจริงจังขึ้นมา หมัดนั้นเป็นเพราะความผิดของผม สมควรจะได้รับโทษอยู่แล้วจะให้พี่ชายมาชดใช้ได้ยังไงเล่า ควรจะเป็นผมมากกว่าที่จะต้องชดใช้ด้วยการเชิญพวกพี่ชายไปทานอาหารสักมื้อเป็นการขอโทษ เฉินเฟิงสะบัดมือปฏิเสธพร้อมกล่าวด้วยท่าทางใจกว้าง ทานข้าวคงจะไม่ต้องหรอกแต่คราวหน้าต่อให้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็อย่ามาเล่นพิเรนแบบนี้บนท้องถนน มันอันตราย คุณชายหลัวจึงรีบพยักหน้าทันที เมื่อพูดจบเฉินเฟิงก็เดินหันหลังกลับทันที เหลือเพียงแต่ชายอ้วนและคุณชายหลัวที่ยืนอยู่ตรงนั้น ชายอ้วนที่เห็นอย่างนั้นจึงหันไปถามคุณชายหลัวด้วยความสงสัย คุณชายหลัวผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมาจากไหนหรอครับ แต่ยังพูดไม่ทันขาดคำคุณชายหลัวกลับต่อยหน้าเขาทีหนึ่งอย่างคาดไม่ถึง เขากุมหน้าด้วยความเจ็บปวดพลางมองไปยังคุณชายหลัว แต่คุณชายหลัวกลับตอบกลับด้วยความเย็นชา เรื่องที่นายไม่ควรรู้ก็อย่าได้ถาม และในตอนนั้นเองเฉินเฟิงที่กำลังนั่งอยู่ในรถก็จ้องมองมาที่เขาพอดี คุณชายหลัวจึงเปลี่ยนสีหน้าแล้วยิ้มใส่เฉินเฟิงโดยทันที รอจนกระทั่งเฉินเฟิงขับรถจากไปเขาถึงกลับมาแสดงสีหน้าเย็นชาอีกครั้ง และแล้วพระอาทิตย์ก็ใกล้เวลาจะตกดิน แต่ว่าบริเวณโดยรอบพวกเขากลับมีเพียงความว่างเปล่า เมื่อมองไปข้างหน้าก็ไม่เห็นหมู่บ้านเลยสักแห่ง ซึ่งยิ่งไม่ต้องพูดถึงตัวเมืองเลย รถของพวกเขาถูกจอดลงบนพื้นที่โล่งข้างทาง หลี่จื่อเยวดึงตัวชิงจือวิ่งไปยังพื้นที่ที่มีร่มเงา ส่วนเฉินเฟิงที่เดินตามลงมาก็เหลียวหันไปมองอีกทาง จนกระทั่งเริ่มรู้สึกผ่อนคลายเขาจึงเดินออกมาจากหลังก้อนหินใหญ่ก้อนนั้น โดยตอนนี้หลี่จือเยวพวกเธอสองคนก็ยังไม่กลับมา ในขณะที่พื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยความเงียบสงัดบนท้องฟ้าอันไร้เขตสิ้นสุดถูกประดับด้วยหมู่ดาวระยิบระยับจนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ว่าง เฉินเฟิงที่นั่งอยู่บนก้อนหินข้างทางกำลังนึกคิดว่าควรจะถามเรื่องเล่าขานของมหาปรมาจารย์กับชิงจือว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะทางด้านชิงชิวอาจจะแค่เคยได้ยินคำบอกเล่าเท่านั้น แต่ชิงจือเป็นถึงมหาปรมาจารย์ก็น่าจะรู้เรื่องนี้แน่นอน แต่เมื่อเห็นว่าหลี่จือเย่จูงมือชิงจือกลับมา เขาที่ได้เห็นใบหน้าไม่รับแขกของชิงจือนั้น เขาก็คิดได้ทันทีว่าไม่ควรจะไปลองดีด้วยน่าจะดีกว่า คืนนี้พักผ่อนที่นี่ไปก่อนแล้วกัน ต่อให้ตรงไปข้างหน้าก็ยังไม่มีเมืองอยู่ดี รอจนพวกเธอสองคนเดินเข้ามาใกล้เฉินเฟิงจึงได้พูดขึ้น สำหรับชิงจือไม่ได้มีความเห็นใดๆแต่หลี่จือเยวกลับพูดขึ้นด้วยความกลัว ในป่าแบบนี้หรอคะ จะไม่เจออันตรายหรอคะ เฉินเฟิงที่เห็นท่าทีระมัดระวังตัวเธอ ก็ตอบกลับด้วยความหยอกล้อ ในเมื่อเธอกลัวก็ลองเดินตรงไปข้างหน้าดูเองสิ บางทีหากเจอหมู่บ้านเธอก็ไม่ต้องมาค้างคืนที่นี่แล้ว หลี่จื่อเยวที่นึกสภาพตัวเองเดินบนถนนท่ามกลางความมืดมิดคนเดียว เธอก็นึกหวาดกลัวจนร้องออกมา ไม่เอา เฉินเฟิงที่เห็นอย่างนั้นก็หัวเราะชอบใจออกมา โดยที่เขาไม่ทันสังเกตเห็นสายตาของชิงจือที่กำลังเคร่งขรึม หลังจากที่ทานอาหารและน้ำหมดแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกนอกจากนอนค้างคืนภายในรถเพื่อรอให้ฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นมาถึงเท่านั้น และในตอนที่เฉินเฟิงกำลังนอนหลับด้วยความสลึมสลือ เขาก็ได้ยินเสียงเรียกของชิงจือข้างๆเขา ตื่นตื่น เฉินเฟิงถึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 846 ซุ่มโจมตี